เพื่อนนายคิดว่าบอสเขาโอเคเปล่าวะ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยแม่ง เฮ้ยนี่ฉันไม่ได้เก็บตังค์จากลูกหนี้มาหลายสัปดาห์แล้วนะเฮ้ย โอ้ดูเหมือนมันน่าจะเจอเป้าหมายแล้วสินะคงใช่
โอ้ นั่นไงเจอละ
ใส่วิปปิ้งครีมนิดหน่อย ใส่ cherry on top นิดนึง เสร็จแล้วเค้กของฉัน
อะไรวะไม่รู้อ่ะเพื่อนอะไรวะนะเพื่อนมาเป็นแล้ววะกูไม่รู้เหมือนกันไอ้น้อยอ่ะ เนี่ยเกาหัวปะนึง อีน้อย โอ้กูจะบ้าตาย ชิบหายละเพื่อนปิดหูแล้วโอเคโอเค
อีโน
เค้กของฉัน
โอเคเยี่ยม <coughs> ใช่ผมแต่ว่าตอนนี้ผมกำลังถังแตกอยู่คือเมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนเนี่ยมันไม่มีใครยอมจ่ายหนี้ผมสักที
กูไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไอ้พวกนี้มัน
เออเพื่อน
แบบบิดหลายรอบเหลือเกินเนี่ยบอกจะจ่ายหนี้จะจ่ายหนี้เนี่ยเอ้ยไม่เข้าใจเลยว่ะไอ้พวกนี้เนี่ยมันแบบไอ้พวกนี้มันจะยอมบิดเลยนักหนาวะ
ดูนั่นดิมีอะไรดูนั่นดิโอ้พระเจ้าช่วย สรุปง่ายๆก็คือ
อันนี้ไปกิน
เฮียโอ้พระเจ้า อ้าวเพื่อนกูตายห่าละ
นี่แน่โดนซะบ้างจะได้รู้สึก
บอสโอเคไหมครับ
บอสคนโอเค
ไม่ใช่ผมกลัวแล้วครับพี่ผมกลัวแล้วครับ
มองหน้าหาเรื่องเหรอ สมน้ำหน้า
ผมรู้สึกไม่ดีใครมีใครได้ยินไหมมีใครได้ยินไหมผมรู้สึกไม่ดี